สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณนันอีกครั้งนะคะ กับ อี พี ที่สองค่ะ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งค่ะนะคะทำไมคุณนันถึงบอกว่าผักพลูคาวมีประโยชน์มากมายนะคะ แล้วเมื่อวานบอกไปแล้วว่านะคะ เขามีฤทธิ์ในการเสริมภูมิคุ้มกันเสริมภูมิต้านทาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ วันนี้คุณนันจะมาบอกค่ะนะคะทำไมเขาถึงมีฤทธิ์ในการ เสริมภูมิคุ้มกันเสริมภูมิต้านทานค่ะนะคะ นี่คือประโยชน์ของผักพลูคาวนะคะ เพราะในต้นพลูคาวนะคะ เขามีสารนะคะฟลาโวนอยด์นะคะอ่านะคะ มีสารฟลาโวนอยด์เนาะที่เป็นนะคะที่ เขานำมานะคะ สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ ใช้ในผลิตภัณฑ์นะคะ ทางด้านดูแลสุขภาพต่างๆได้อีกมากมายเลยนะคะ นั่นก็คือตัวสารฟลาโวนอยด์ค่ะ และที่สำคัญค่ะ เขายังมีนะคะ สารเคอร์ซิตินที่อยู่ในต้นพลูคาวนะคะ ต้นพลูคาวนี้บอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากมายค่ะ เคอร์ซิตินมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะนะคะ เขาสามารถยับยั้งการทำงานของเชื้อไวรัสได้นะคะ และก็ยัง ตัดตอนพันธุกรรมนะคะ ของไวรัสที่เข้าสู่ร่างกายของเราได้ด้วย นี่คือประโยชน์ค่ะ จากผักพลูคาวนะคะ ที่วันนี้นำมาฝากทุกๆคนจ้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปของคุณนันนะคะ ความรู้เกี่ยวกับผักพลูคาวจ้า